ก่อนที่เราจะเริ่มเต้น เราต้องมาเรียนรู้การนับจังหวะก่อน โดยปกติแล้วจะนับจังหวะเต้นแบบนับ แปด ซึ่งก็คือการนับตัวเลข หนึ่งถึงแปด รอบที่หนึ่ง พร้อม ระวัง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สอง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สาม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สี่ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด การนับ หนึ่งถึงแปด หนึ่งครั้ง เรียกว่า หนึ่งแปด คือ หนึ่ง รอบ การย่ำเท้า ยืนท่าเตรียม ยกเท้าขวาขึ้นเล็กน้อย พร้อมทิ้งน้ำหนักลงที่เท้าซ้าย เปลี่ยนข้าง ยกเท้าซ้ายขึ้นเล็กน้อย พร้อมทิ้งน้ำหนักลงที่เท้าขวา เปลี่ยนข้าง ต่อไปเราจะสลับเท้าต่อเนื่อง เริ่มจากยกเท้าขวา ขวา ซ้าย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  หยุดในท่าเตรียม ต่อไปเราจะเริ่มนับจากเท้าขวา พร้อม ระวัง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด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  ต่อไปเราจะเข้าสู่ท่าอบอุ่นร่างกาย เริ่มจากท่ายืนเตรียม ยืนแยกเท้าออกระยะห่างประมาณช่วงหัวไหล่ ทิ้งน้ำหนักลงเท้าเท่ากันทั้งสองข้าง ย่อเข่าลงเล็กน้อย ยืดหลังตรง ตั้งคอตรง มองตรงไปข้างหน้า ท่าที่หนึ่ง ทุกท่าเราเริ่มจากข้างขวาก่อนนะคะ วางมือขวาไว้ที่ด้านข้างศีรษะขวา ตั้งศอก เกร็งคอต้านมือ หายใจเข้าออกตามปกติ พร้อมระหว่างเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปเปลี่ยนข้าง วางมือซ้ายไว้ที่ด้านข้างศีรษะซ้าย ตั้งศอก เกร็งคอต้านมือ หายใจเข้าออกตามปกติ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าที่สอง มือทั้งสองข้าง แตะที่หัวไหล่ มือขวาแตะไหล่ขวา มือซ้ายแตะไหล่ซ้าย หมุนหัวไหล่เป็นวงกลมไปทางด้านหน้า หายใจเข้า ออกตามปกติ พร้อมระวัง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปหมุนย้อนกลับไปด้านหลัง หายใจเข้า ออก เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กลับมายืนท่าเตรียม ท่าที่สาม กำมือทั้งสองข้างมาด้านหน้า งอศอกชิดลำตัว สะบัดเฉพาะข้อมือ ทำท่ากรรไกร สะบัดข้อมือพร้อมกับดีดนิ้วชี้และนิ้วกลางออกมาเป็นท่ากรรไกร ต่อไป ทำท่าไข่ สะบัดข้อมือพร้อมกับกำมือทั้งสองข้าง เป็นท่าไข่ ต่อไป ทำท่าผ้าไหม สะบัดข้อมือพร้อมกับแบมือตั้งไปข้างหน้า เป็นท่าผ้าไหม ต่อไปเราจะทำท่า กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ ต่อเนื่องกันค่ะ รอบที่หนึ่ง กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ รอบที่สอง กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ รอบที่สาม กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ รอบที่สี่ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ กลับมายืนท่าเตรียม ท่าที่สี่ ยกส้นเท้าข้างขวา ทิ้งน้ำหนักลงที่เท้าซ้าย พร้อมระวัง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนข้าง ยกส้นเท้าข้างซ้าย ทิ้งน้ำหนักลงที่เท้าขวา เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนข้าง ยกส้นเท้าข้างขวา ทิ้งน้ำหนักลงที่เท้าซ้าย เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนข้าง ยกส้นเท้าข้างซ้าย ทิ้งน้ำหนักลงที่เท้าขวา เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กลับมายืนในท่าเตรียม ท่าที่ห้า ยกเท้าขวาขึ้นเล็กน้อย พร้อมทิ้งน้ำหนักลงที่เท้าซ้าย เปลี่ยนข้าง ยกเท้าซ้ายขึ้นเล็กน้อย พร้อมทิ้งน้ำหนักลงที่เท้าขวา ต่อไปเราจะย่ำเท้าต่อเนื่อง เริ่มจากยกเท้าขวา แขนแกว่งข้างลำตัวเป็นธรรมชาติ พร้อม ระวัง เริ่ม ขวา ซ้าย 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 กลับมายืนในท่าเตรียม พร้อม ระวัง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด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  กลับมายืนในท่าเตรียม ท่าที่หก เริ่มจากเดินหน้าสามก้าว ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ก้าวซ้าย ก้าวขวา ก้าวเท้าซ้ายชิดเท้าขวา จากนั้นถอยเท้าขวากลับไปด้านหลัง ถอยเท้าซ้าย ถอยเท้าขวา ถอยเท้าซ้ายชิดเท้าขวา จบที่ท่าเตรียม ต่อไปเดินถอยหลังสามก้าว พร้อม ระวัง เริ่ม ถอยเท้าขวา ถอยเท้าซ้าย ถอยเท้าขวา ถอยเท้าซ้าย ชิดเท้าขวา จากนั้นก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า ก้าวซ้าย ก้าวขวา ก้าวเท้าซ้าย ชิดเท้าขวา ต่อไปก้าวเท้าไปด้านข้าง เริ่มจากก้าวเท้าไปด้านขวาสองก้าว ยืนในท่าเตรียม พร้อม ระวัง เริ่ม แยกเท้าขวาไปทางขวา ยกเท้าซ้ายชิดเท้าขวา แยกเท้าขวาไปทางขวา ยกเท้าซ้ายชิดเท้าขวา กลับ เริ่ม แยกเท้าซ้ายไปทางซ้าย ยกเท้าขวาชิดเท้าซ้าย แยกเท้าซ้ายไปทางซ้าย ยกเท้าขวาชิดเท้าซ้าย จบที่ท่าเตรียม ต่อไป ก้าวเท้าไปด้านซ้าย ก้าวไปทางด้านซ้ายสองก้าว ยืนในท่าเตรียม แยกเท้าซ้ายไปทางซ้าย ยกเท้าขวาชิดเท้าซ้าย กลับ เริ่ม แยกเท้าขวาไปทางขวา ยกเท้าซ้ายชิดเท้าขวา แยกเท้าขวาไปทางขวา ยกเท้าซ้ายชิดเท้าขวา จบที่ท่าเตรียม ท่ารำสี่ภาค ท่าที่หนึ่ง ภาคกลาง ท่าสอดสร้อยมาลาแปลง เริ่มจากช่วงลำตัวส่วนบน เริ่มจากหงายมือซ้ายมาข้างหน้า จากนั้นเอานิ้วหัวแม่มือมาจรดข้อแรกของนิ้วชี้ ส่วนนิ้วทั้งสามกรีดออกเหมือนพัด จากนั้นหักข้อมือเข้าหาลำแขน เรียกว่าจีบหงาย นำจีบหงายมาไว้ที่ระดับสะดือ ยกมือขวาเฉียงมาด้านหน้าเล็กน้อย ปลายนิ้วอยู่ระดับคิ้ว ฝ่ามือตั้งขึ้น งอศอกเล็กน้อยให้คล้ายงาช้าง ปลายนิ้วตั้งขึ้น นิ้วทั้งสี่ชิดกัน นิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อย หักข้อมือเข้าหาลำแขน ปลายนิ้วทั้งสี่อยู่ระดับศีรษะ เรียกว่าตั้งวง ต่อไปเราจะสลับมือ วาดแขนขวามาจีบแทนมือซ้าย พร้อมมือซ้ายมาตั้งวง สลับข้างไปวงซ้าย สลับข้างไปวงขวา สลับข้างไปวงซ้าย กลับมาท่าเตรียม ต่อไปลำตัวส่วนล่าง เริ่มจากท่าย่ำเท้าที่อยู่ในช่วงท่าอบอุ่นร่างกาย โดยเริ่มจากการย่ำเท้าขวาก่อน ท่าเตรียม รอบที่หนึ่ง สลับข้างไปวงซ้าย พร้อมระวัง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สอง สลับข้างไปวงขวา เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สาม สลับข้างไปวงซ้าย เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สี่ สลับข้างไปวงขวา เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กลับสู่ท่าเตรียม ต่อไปในระดับสอง เราจะเปลี่ยนมือในจังหวะที่นับหนึ่งและห้า เริ่มจากวงขวา ย่ำเท้าขวา รอบที่หนึ่ง สลับข้างไปวงซ้าย พร้อมระหว่างเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ สลับข้างไปวงขวา เริ่ม ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สอง สลับข้างไปวงซ้าย เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ สลับข้างไปวงขวา เริ่ม ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สาม สลับข้างไปวงซ้าย เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ สลับข้างไปวงขวา เริ่ม ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สี่ สลับข้างไปวงซ้าย เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ สลับข้างไปวงขวา เริ่ม ห้า หก เจ็ด แปด กลับมายืนท่าเตรียม ท่าที่สอง ภาคเหนือ ท่าฟ้อนเจิง เริ่มจากลำตัวส่วนบน ตั้งศอกขวาข้างลำตัว คว่ำฝ่ามือวาดสลับขึ้นลง ตั้งศอกซ้ายข้างลำตัว หงายฝ่ามือวาดสลับขึ้นลง สวนกันขึ้นลงข้างลำตัว ขวา ซ้าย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  ต่อไปลำตัวส่วนล่าง เริ่มจากแยกเท้าขวา ปลายเท้าขวาแตะพื้น ย่อเข่าซ้ายเล็กน้อย ลากเท้าขวากลับมาชิดเท้าซ้าย เปลี่ยนข้าง เท้าซ้ายแยกออก ปลายเท้าซ้ายแตะพื้น ย่อเข่าขวาเล็กน้อย ลากเท้าซ้ายกลับมาชิดเท้าขวา เปลี่ยนข้าง แยกเท้าขวา ปลายเท้าขวาแตะพื้น ลากเท้าขวากลับมาชิดเท้าซ้าย เปลี่ยนข้าง เท้าซ้ายแยกออก ปลายเท้าซ้ายแตะพื้น กลับมายืนท่าเตรียม ต่อไปเราจะทำพร้อมกันทั้งส่วนบนและส่วนล่าง เริ่มจากเท้าขวา รอบที่หนึ่ง ท่าเตรียม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สอง เปลี่ยนข้าง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สาม เปลี่ยนข้าง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สี่ เปลี่ยนข้าง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปในระดับที่สองเราจะเปลี่ยนจากการแยกเท้ามาเป็นพับเข่าขวาไปทางด้านข้าง เริ่มจากพับเข่าขวาไปด้านข้างขวาเปลี่ยนข้างพับเข่าซ้ายไปด้านข้างซ้ายเปลี่ยนข้างพับเข่าขวาไปข้างขวาเปลี่ยนข้างพับเข่าซ้ายไปข้างซ้าย ต่อไปเราจะเพิ่มการใช้มือมาตบที่ตาตุ่ม มือขวาตบไปที่ตาตุ่มขวาขณะพับเข่าขวาขึ้นท่าเตรียม พร้อมระวังเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยนข้างห้า หก เจ็ด แปดเปลี่ยนข้างหนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยนข้างห้า หก เจ็ด แปดเปลี่ยนข้างหนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยนข้างห้า หก เจ็ด แปดกลับมายืนในท่าเตรียม ท่าที่สามภาคใต้ลิเกฮูลู เริ่มจากลำตัวส่วนบน ตบมือที่ระดับอกหนึ่งครั้ง จากนั้นมือซ้ายแตะที่กลางอก มือขวาโบกเป็นคลื่นผ่านหน้า เปลี่ยนข้าง ตบมือที่ระดับอกหนึ่งครั้ง จากนั้นเอามือขวาแตะที่กลางอก มือซ้ายโบกเป็นคลื่นผ่านหน้า กลับมายืนในท่าเตรียม ลำตัวส่วนล่างเริ่มจากท่าย่ำเท้าที่อยู่ในช่วงท่าอบอุ่นร่างกายเริ่มจากการย่ำเท้าขวาก่อนรอบที่หนึ่งพร้อมระหว่างเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดรอบที่สองเริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดกลับมายืนท่าเตรียม ต่อไปเราจะย่ำเท้าพร้อมสลับมือไปด้วย เริ่มจากย่ำเท้าขวา ตบมือที่ระดับอกหนึ่งครั้ง มือซ้ายแตะที่อก โบกมือขวา รอบที่หนึ่ง พร้อมระวังเริ่มตบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดรอบที่สองเปลี่ยนข้างเริ่มตบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดรอบที่สามเปลี่ยนข้าง เริ่มตบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สี่เปลี่ยนข้าง เริ่ม ตบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กลับมายืนในท่าเตรียม ต่อไปในระดับที่สอง เราจะเปลี่ยนจากการย่ำเท้ามาเป็นขยโยกเท้า ด้วยการเขย่งปลายเท้า เริ่มจากเขย่งเท้าขวา ยกเท้าซ้ายลอยขึ้นเล็กน้อย และย่ำเท้าลง ขวา ซ้าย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  เปลี่ยนข้าง เริ่มจากเขย่งเท้าซ้าย ยกเท้าขวาลอยขึ้นเล็กน้อย และย่ำเท้าลง ขวา ซ้าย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  ต่อไปเราจะขยโยกเท้า พร้อมท่าลำตัวส่วนบนไปด้วย เริ่มจากเขย่งเท้าขวา รอบที่หนึ่ง พร้อม ระวัง เริ่ม ตบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สอง เปลี่ยนข้างทั้งส่วนบนและส่วนล่าง เริ่ม ตบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สาม เปลี่ยนข้างทั้งส่วนบนและส่วนล่างพร้อมกัน เริ่ม ตบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สี่ เปลี่ยนข้างทั้งส่วนบนและส่วนล่างพร้อมกัน เริ่ม ตบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กลับมายืนท่าเตรียม ท่าที่สี่ ภาคอีสาน ท่าย่ำเซิง เริ่มจากช่วงลำตัวส่วนบน กางมือข้างลำตัวระดับสะโพก หมุนมือเป็นวงกลม ทำสลับกันขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา กลับสู่ท่าเตรียม ลำตัวส่วนล่าง ท่าย่ำเท้าที่อยู่ในช่วงท่าอบอุ่นร่างกาย แต่เพิ่มการย่ำเท้า พับเข่าให้เท้าไปด้านหลัง เริ่มจากการย่ำเท้าขวาก่อน รอบที่หนึ่ง พร้อม ระวัง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สอง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กลับมายืนท่าเตรียม ต่อไปเราจะย่ำเท้าพร้อมหมุนมือเป็นวงกลมข้างสะโพก เริ่มจากย่ำเท้าขวา รอบที่หนึ่งพร้อม ระวัง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สอง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปในระดับที่สอง ลำตัวส่วนบน เราจะปัดมือสองข้างขึ้นลงในระดับสะโพก ทำสลับขึ้นลงขวาซ้าย พร้อม ระวัง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กลับมายืนท่าเตรียม ต่อไป ลำตัวส่วนล่าง เราจะเพิ่มเดินสี่ทิศในช่วงอบอุ่นร่างกาย และปัดมือซ้ายขวา เริ่มจากเดินหน้า ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ซ้าย ขวา เท้าซ้ายชิดเท้าขวา กลับถอยเท้าขวาไปด้านหลัง ซ้าย ขวา เท้าซ้ายชิดเท้าขวา ต่อไปเดินถอยหลัง ถอยเท้าขวาไปด้านหลัง ซ้าย ขวา เท้าซ้ายชิดเท้าขวา กลับก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า ซ้าย ขวา เท้าซ้ายชิดเท้าขวา ต่อไปก้าวไปด้านขวา แยกเท้าขวาไปทางด้านขวา ซ้ายชิด ขวา ซ้ายชิด กลับแยกเท้าซ้ายไปทางด้านซ้าย ขวาชิด ซ้าย ขวาชิด ต่อไปก้าวไปด้านข้างซ้าย แยกเท้าซ้ายไปทางด้านซ้าย ขวาชิด ซ้าย ขวาชิด กลับ แยกเท้าขวาไปทางด้านขวา ซ้ายชิด ขวา ซ้ายชิด กลับมายืนท่าเตรียม เข้าสู่ท่าคลายอุ่นร่างกาย ท่าที่หนึ่ง ยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่และแขน มือประสาน ผลักมือไปด้านหน้า ยกมือขึ้นเหนือศีรษะเท่าที่ทำได้ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เอียงลำตัวไปทางขวาเท่าที่ทำได้ หายใจเข้า ออกปกติ กลับมาลำตัวตั้งตรง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เอียงลำตัวไปทางซ้ายเท่าที่ทำได้ หายใจเข้า ออก ปกติ กลับมาลำตัวตั้งตรง จบที่ท่าเตรียม ท่าที่สอง ยืดหลังและสะโพก ใช้มือเท้าสะเอวทั้งสองข้าง หายใจเข้า ยาวลึก ยืดตัวขึ้น หายใจออกพร้อมเงยหน้าแอ่นอก และเอนตัวไปด้านหลังเท่าที่ทำได้ หายใจเข้าออกปกติ กลับมายืนท่าเตรียม ท่าที่สาม ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ ยืดลำตัว ชูแขนขึ้นตรงเหนือศีรษะ หายใจออก พร้อมวาดแขนออกข้างลำตัว ผ่อนคลาย กลับมายืนท่าเตรียม หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ผ่อนคลาย